ป่าเด้อ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้า
อืมแน่
เพราะ
คำใสกุกกอก
ที่ตากหมอกไว้
อืม
เพราะว่าถ้าจะเก็บไว้ในห้องก็กลัวจะหลายวัน ก็กลัวลุงจิมมี่ไม่มีใส่
อืม
ก็เลยบอกว่า
เนาะ
อันนี้มันยังไม่แห้งนะลุงนะ
เอา
ก็เป็นห่วง
อืม มันบ่บูดบ่
อ่า
ก็เป็นห่วงลุงจิมมี่กลัวไม่มีเสื้อผ้าใส่ แล้วก็รีบกลับมาจากบ้าน แล้วก็เลย
อันนี้คือบอก
ทำหน้าที่เป็นแจ๋ว ให้ลุงจิมมี่ให้เสร็จก่อน ก็จะไปทำธุระที่อื่น
อืม
เพราะว่าจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราก่อน
อืม
ถ้วยนะขี้เกียจเข้าไปเอา
ให้เสร็จแล้วก็ไปแล้วเราจะไม่มีห่วง
เอาไปละ
อืม
เราก็จะได้สบายใจ
อืม
ว่าเออเราทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เราเราก็ไปได้สบาย เรากลับมาก็
อืม
ทำหน้าที่ต่อของเราปกติอะไรอย่างนี้ ในความคิดนะนะ ก็เลย รีบมา มาเสร็จแล้วก็รีบทำงานของเรา
เนาะ อืม
ไม่ได้ออกมาข้างนอก ไม่ได้ออกมาทำคลิปไม่ได้อะไรเลย ก็ทำหน้าที่ของแจ๋ว ให้เรียบร้อย
อืม
ก็ก็บอกอยู่
แล้วแจ๋วก็มีธุระด่วนแจ๋วก็เลยไปเลย
อืมข้าวหลังนั่นไปไหนมาไหนต้อง
อืม
อืม
ไปแล้วนี่ต้องโทรต้องอะไรด้วยเอาเบอร์โทรไว้โทรกลับมาด้วยเพราะว่า
อืม
มันขึ้นรถไปนั่นในลักษณะอาการที่ว่าเหมือน
รีบเห็นไหมเหมือนโดน
เหมือน
มันบ่แม่นรีบเออเหมือนโดนหลอกพ่อ
หลอก
เหมือนคนเหมือนคนติดของเนาะ
ใช่พ่อ แบบขึ้นไม่ถ้าขึ้นรถหรูผมไม่ว่าแล้วรถกับรถห้างๆมานี่ เนาะขึ้นไปเขาประกบ ผู้ชายประกบอีกคนนึงเราจะทำยังไงเนาะนี่คือเป็นห่วงคือห่วงจะไม่มีคนซักผ้า
ขอบคุณค่ะที่ยังคิดถึงจุดนี้
แต่ วันนี้
อันนี้นะคิดถึงอยู่นะว่า เอ๊ะไปไหนทำไมไปนานแท้ ป้าคำใสคิดอยู่ว่า ฮันนี่ไปว่าไปลงอะไรนะ
ไปลงไอ้ไปเลือกตั้ง
ไป ไปเลือกตั้ง แต่ว่ามันมันเกิน
อืม เดี๋ยวเด้อฮะ
ใช่ก็เพราะว่าไปเลือกตั้งเสร็จ
โอ้เฮ็ดอันนี้อันพระธุดงค์เด้นี่
อืมอืมเอาใส่เลย
อ้าวตกลงกะละมังผมหายสองอัน
โอ้
กระมัง
เออกะละมังไม่รู้ไปไหนอ่ะสองอันอ่ะทำไงอ่ะ
เอาเอากินนี่
เอ้า อันนึงเห็น แล้วอันนึงที่อยู่ตรงนี้มันไปไหนอ่ะ
นะ ไม่รู้แล้วกะละมังหาย
อืมมันกินขี้
อ้าวเจ๋วไม่อยู่กระมังหาย
จะไม่อยู่กะละมังก็หายแม่ต้นไม้ก็เหี่ยว
โอ้
เนาะ
ย
อืม
เอาก็เจ๋วไม่อยู่กระมังก็หายต้นไม้ก็เหี่ยว
ให้รักเขามากๆจิมมี่
อืม
โอ้
อืม
ให้รักเขามากๆทนุถนอมเขา
ก็คือ
นะคะ
ที่หายไปนาน
มันรักไม่ได้หรอกแม่
หืม
มันรักไม่ได้รักแบบพี่อะได้อยู่
พ่อ
เราก็รักแบบพี่แหละก็
พ่อพ่อไป
บ่
ดูแลน้องไง
อืม
พ่อ
เออ
เพราะว่าไปหาแฟนฝรั่ง
โอ้ตกลงไปหาแฟนฝรั่งเนาะ
อ่า เพราะว่านัดกันอยู่ที่กรุงเทพ
นัดกันอยู่กรุงเทพเนาะ
ก็เลยถามใครเนาะเดินออกมาจากห้อง อ้าวยายฮันนี่
ถ้าเอา
มาเมื่อไหร่
แม่ซื้อให้หน่อยแม่
อ่า
ลุงแกชอบหมูแบบไหนแม่
ไม่ใช่ยายฮันนี่เพิ่นว่า
ซื้อเหรอ
ผู้ใดก่อน
อ่าหมูอะไร
เดี๋ยว
ยางออกมาคือหน้าคือกัน
หมูหมูหมูดีที่สุดที่ทอดอะนะหมูอะไรเขาเรียก
เอฟซี ใช่ไหม
นั่นแหละ
ในห้อง
เอฟ ซี
ก็
นั้น
ที่มาทำยูทูบ
หมูอะไรแม่
เออนั่นแหละเอฟ
หมูที่
ซี ที่มาทำยูทูบ
มันติดเอ็นน่ะนะไม่ใช่ติด
แล้วก็
บะแมน
เขาก็บอ
มันเด้อ
บะแมน
กว่าไม่มีที่พัก
ก็มากับเนื้อ
นี่นี่
ที่ว่า
ว่า
นี่นี่
พักมันไม่
เนื้อดีที่สุดอะ
ทอด
สะดวก
โลนึง
ก็เลยให้พักห้อง
ดีแล้วล่ะได้หมู
อย่าไปใส่มันแดง
เนื้อหมูแดงของผมน่ะเนื้อดีที่สุด
อันนี้นะคะ
จะเป็นฝาก
ในหมูก็มาเลยนะคะ
ลุงนะครับไว้ทอด
โอ้ลุงจิมมี่ก็
อันนี้อันนี้จะไปให้ผู้ลงทุนนะครับในบ้าน
ไปนั่งกินกันเด้อ
ผู้ลงคนบ่นะ ของผู้ลงคนผู้ลงคนเป็นก่อนนะ
โอเคไปแล้ว
บางคนจะไว้ไม่เท่า
เออ
บางคนขายหมูบ่ไม่เท่า
เอาคอยก็สิซื้อซอยเห็นตัว
แม่นอยู่
มันเหลือเนื้อดีอยู่
เนี่ยดีทั้งเบิดไม่เท่า
โอ้ยเอามาให้แม่เฒ่าเลยมันเหลือนี่
แซ่บขนาดเลยนะ
คาบเงินมาคาบเงินมานะคะยาแม่กา
เท่าไหร่แม่ แม่เท่าไหร่ เจ้าบาทพ่อข้า
ร้อยสี่สิบครับ
พ่อรับ
นี่ว่ากะละมังหาย
อ๋อไม่เท่า
ร้อยสี่สิบ
เจ้าก็รู้หนึ่งว่าไม่เท่า
นี่นะคะ
คอยเอาจังใดเบิ่ง
ขอบคุณครับ
มีหมูก็
เอาเอานี่
มานะคะตอนเช้า
เนี่ยเนี่ย
อันนี้อีหยังอันนี้
เนื้อตัวไม่เท่าเนื้อเนื้อมันตัว
อ่าพี่ละวันใช่ไหม
เนื้อปลาตัวเดียวนะเนื้อสวย
นะมองไม่เห็นไม่ใส่แว่น นี่ที่นี่จะเอาข้าว
มันไปแล้วขีดหนึ่ง
ๆแม่นอันนี้ก็ไปเจ้าซองขีดเป็นตัวไม่เท่า
เออแม่นหยังมันอันนั้นน่ะ
ส่งให้ลุงนะคะ
สมองมัน
ตอนเช้านะคะทั้งกระติกข้าว
ไว้ก็เอาให้ไป
สี่ยี่สิบบาทเฮ้ยไม่เท่า
ทั้งกับข้าวด้วยนะคะ
บ่เอาให้โลด
เย็นเย็นเย็น
สมองมันยังเพียงอีไม่เท่ามีตัวหนึ่งมีอันเดียวหนึ่ง
บ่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  เห็นบอกข่อยเสียน่ะสองให้เขาซื้อซอยแล้วโอ
สิบบาทสิบบาท้อีไม่เท่า
ยบ่ มือนั่นน่ะเมียเจ้าติดข่อยอยู่เศร้าบาทนู่นข่อยถึงท่วงเอา
บ่ตัวเมียข่อยเด้อ
อืม ท่วงเอาเจ้านี่แหละ
เออ
<laughs> รถคันเดียวกัน
ได้ บ่ทีมงานเดียวกัน
อืม ทีมงานเดียวกันท่วงเบิดนั่นแหละ
อ่าค่าสมองให้กันพอดี โอ้โห
ท่วงเอาโลดใด
ได้
นั่นเงิน
เงินหลายเนาะไม่เท่าเนาะผู้
โอ้ย
งานเรียนซะบ่
ญาติแม่ญาติแม่
<laughs> หลายแท้
สิให้อีหนอนไปเอาไปบริการอยู่นี่
มันละใส่เบิด ร้อยสี่สิบ
อันนั้น ได้แล้วเนาะของข่อย
ครับ ครับ
หายกัน
หายกันเอา
จ้ะ
เงินหลายปานนี้เฮ็ดได้ใส่เบิดไม่เท่าเอ้ย
มันว่ามันเมิดมื้อนั่นน่ะ
มาแบ่งลูกหลานนี่ใส่นี่
เนื้อมันบ่พอ มันเมิดเกลี้ยงอ้อยลอยข่อยว่ามาเอาเด้อผู้ใดอยากบัดเขาไปแล้วบัด
บ่ <laughs> เออแม่นอยู่ เที่ยให้ผมเนี่ย ลูกน้องหลายนะ
บัดเขาไปแล้วบัดจมทีหลังไปหาอยู่เฮือนบ่เห็นได้
แม่นความ หมูเบิดแล้วบ่หมดหมูเบิดแล้วพัน
<laughs> เนาะอย่าไปว่า
เขาบ่ได้ให้เราแวบ่อยู่ข้างเฮือนน่ะ
แวอยู่เพิ่นบ่ตื่น
ข้อย เออแม่นบ่แม่นโรงพัก
ครับ
อยู่มองกระจกนั่นล่ะ
ครับ
เออ
ตอมะพร้าวนั่นล่ะ
เพิ่น ครับ ผมแวอยู่เพิ่นบ่ตื่น
นั่นแหละต้องบีบแต่
ผมบีบแต่ปิ๊กๆที่ไหน
หมอหมูหมูหมูบอก
ครับ
แล้วหดผักอยู่ทางใต้
ครับ
แล่นมาเจ้าก็ไปแล้ว แล้วเว้าไทยก็บ่คล่อง
เฮ้ยเฮ้ย
แมนคนนั้นคนเชียงใหม่นี่เนาะ
อืม
เจ้าบ่ต้องบอกอะอย่าเล่าย่าน
อืม
เราเคยไปซื้อที่บ้านที่ไหนคนไทยน่ะรถเป็น
เดี๋ยวยางทอดบอก
งามๆน่ะ ผู้หญิงน่ะ
อืมอืม
ครับ เราเคยไปซื้อที่บ้านเขาอยู่ไหน
ไปใส่ตู้เย็นไว้ใช่
นั่นแหละเราตื่นบ่ทันคันว่าแนวนั้น
ครับ
อืม
สิเฮ็ดหยัง หิว สมองมันสิหมกแบบใดเนาะ
ของเจ้ามันหนักแล้วเขายังไง
ให้เฮ็ดหยังข่อยอันนั้นข่อยซื้อแล้วโลกว่าแล้วนี่
นั่นแหละ มันสิหนักเจ้า เดี๋ยวให้ผู้อื่น
ข่อยสิเอาไปให้บะอันอันนั้นสิให้อันนั้น
ทอดทอดทอด ทอดให้เรามาใส่ตู้เย็นไว้
บ่บ่อยากใส่แม่หนักแล้ว
พ่อพ่ออย่ามาใส่ผู้เฒ่า
อืม
ใส่รถมันบ่นัก
อืม
ให้นี่
คือสั่งภาษาน้ำมันใส่หม้อแล้วข้างเตาซื่อ
บ่มีถอด
ได้ละมาหรอวะ
น้ำมันหมดแล้ว เราบ่อยากทอดเราสิเอาไปให้เรา เฮ็ดอันนั้น
ไปแต่ละเฮ็ด
เราบอก เราเราบอกให้เมียอันเราให้ซื้ออันนั้นอยู่ ซื้ออีหยังก็หมักฟักบ่หมักฟักหมักฟัก เออ อยากแกงเนื้อใส่หมักฟัก บ่มีแล้วหมักฟัก
โอ้ยบ่ได้อึด
ที่ไหน
บ้านสุขุมเขามาเขาก็มาว่างอ่ะข้างล่าง
อืม แม่น โอ้ยก็เราอยากหมกปลาก็ได้แล้วเด้จ้ะ
โอ้ยขอโทษเด้อครับข้ากินข้าว
ก็ได้แล้วเด้จ้ะ
คุณดารณีนะครับดารณีวงศรีวงนินนะครับ
ได้บอกอีพ่อฟื้น เราอยากว่า
สวัสดีครับพ่อฟื้น
อันนี้บอกอันว่าหมกปลาขี้ก้างน่ะบ่
อืม
เราเออเรา <laughs> มักแล้ว
ว่ายามันติดคอคอคอยบ่เอาไปให้
นั่นล่ะเราก็ว่าว่าอัน ปลาขี้ก้างนะโอ้ยมันก้างอย่ากินมันคาคอโอ้ยแขวบ่อึด อืม
สี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่อง แปดช่องเก้าช่องสิบช่อง
อื้อฮือคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อ่าอันนี้ก็
ฝาก